คุณหมอยงภู่วรวรรณนะครับได้ออกมาแจ้งว่าการระบาดของโควิดในช่วงนี้ถือเป็นการระบาดในระลอกที่ 6 นะครับด้วยสายพันธุ์โอไมครอน BA.5 เป็นส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนเมืองและในกลุ่มเด็กนักเรียนนะครับก็มีการติดโควิดกันมากขึ้นนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทุกวัยนะครับมีการเคร่งครัดมาตรการในการป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ตอนนี้ถือเป็นการระบาดในระลอกที่ 6 นะครับซึ่งตัวเลขจริงๆน่าจะมีผู้ติดเชื้อแต่ละวันนั้นถึงหลักหมื่นนะวะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วในส่วนของผู้ที่ติดเชื้อนั้นก็จะมีอาการน้อยลงมากกว่าการระบาดในช่วงก่อนหน้านี้ครับ